English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X นีน่าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ ดูสิคะ เพื่อนบ้านคนนี้ชอบเอาขยะเนี่ยมาทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง She is so careless. She is so careless. เธอมักง่ายจริง ๆ แล้วอื้อหือเรื่องกลิ่นนี่อยากให้บอกกระจายไปทั่วเลย Unpleasant smell. Unpleasant smell. กลิ่นไม่พึงประสงค์
สงสัยเรื่องเนี้ยต้องถึงตำรวจ
ฮัลโหล คุณตำรวจเหรอคะ คือดิฉันต้องการแจ้งความค่ะ เสียงนกเสียงกาอะไรอะคะ วนๆอยู่แถวๆหูเนี่ยแหละค่ะ I turned a deaf ear to what she was saying. I turned a deaf ear to what she was saying. ฉันทำหูทวนลมกับสิ่งที่เธอพูด
อยากจะแจ้งความไหมน่ะเหรอคะ ก็อยากนะสิคะ
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ